สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวไทยบูมุกดาหารอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้พี่น้องสาวไทยบูก็มาดำนาเนาะค่ะเนาะ มาดำนาเนาะค่ะ นี่คนคาด มือคาดกับกำลังคาดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ดำแล้วเนาะ นี่ค่ะกำลังดำ ดำไปเรื่อยๆโอ้ยลูกกบกับแลนแลนสวดๆแลนสวดๆ นี่ อันเด อันนี้ดำพึ่งแล้วนะคะ แดดฮ้อนมากๆพี่น้องมื้อนี้ แดดฮ้อนมากๆเลย ลมก็เย็นสบายอยู่ มันหักแดดเนาะพี่น้องเนาะ ให้กัน ใหญ่พอสมควร ใกล้สิแล้วเลยพี่น้อง นี่
มันได้แล้วอยู่
ใกล้สิหุ่มแล้ว เจ้าเจ้า
ช่องหยังล่ะ
<laughs>
ช่องเจลีบ่
นี่เสือเขียวนี่มือฉมังเลยค่ะ
แกว่าอะไรสดบ่
<laughs> พี่น้องเก่งบ่นี่ให้บักใหญ่นี่ดำกันอยู่สี่คนนี่เห็นบ่ นี่ตอนนี้กำลัง หันหลังใส่กันเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่นี่
โอ้ยกระหายดิ
<laughs>
สูงขาดดาบ
วิถีชีวิตบ้านเฮาก็เป็นจังซี่แหละพี่น้อง สาวไทยบูก็มาแต่สอน มาแต่สอนกับมาแวะดำนาก่อน
มาแล้วแม่ ดำให้พี่น้องเบิ่งแน่ติ
<laughs> แต่สาวไทยบูดำเร็วมากเลยนะแต่เหลือนี่มันเหลือนิดเดียวพี่น้อง สาวไทยบูก็บ่ลงดีกว่า เห็นบ่คะ ถ้ามันเหลือหน่อยๆเนี่ยเฮาสิดำไปทางหน้าเนาะค่ะแต่ถ้ามันเหลือหลายเนี่ยเฮาสิถอยหลัง วิธีการดำนาเนาะ พี่น้องหลายๆคนอาจสิ ลืมไปแล้วเพราะว่า มันบ่ได้ดำแล้วนะ ส่วนมากเขาก็สิหว่านเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ที่เรากาเห่า
เพื่อความสะดวกสบาย
เอากามาอีกไหม
กล้าอยู่แจ้ผู้
มา เป็นจันทร์ไป อดไปแม่เพิ่งพาได้ออกติ๊กต็อกนะคนดัง
คุณ
เหี้ยจริงๆเฮา
มือไทยกับไทยอยู่ข้างล่าง มือดำกับดำไหลไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้แล้วแล้ว ไวขนาด
แต่ที่หุ่มแล้ว
ใส่ฮะละเอาตัวนี้นะ
พอมา
พ่ออยู่สิเอากาเข้างานเสือตัวนี้
อีกสองหมัด บ่พอ
เอามาอีแน่จ้า
เอาพอหั่นแหละนะเห็นน้ำตั้งหลายคน น้ำตั้งหลายคนน่ะนะ <laughs>
ห่างกับพ่อ
บัดสิหุ่มแล้วห่างออกห่างออกว่าติ
เงิน กาบุแปะอันนี้ ห่าง อุ้ยคือบ่
เดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์นี้มันก็สิเขียวตืบเลยนะพี่น้องนี่นะ ตอนเขาดำใหม่ๆมันอาจสิเบิ่งเหลืองๆเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>
<laughs> ลุงพลน่ะบ่ได้ทายจักเทื่อ บ่ได้ไปทายลุงพลจักเทื่อ
จักเพลือเนาะ
<laughs>
คนเนาะ จะหน่อยดังจังหน่อยนั่น
ดังตลอดลุงพล ใกล้หุ่มแล้ว
เออมันมีน้ำมันดำเนี่ย
ขี้ต้มขนาดเนาะ
เล่นหนักเล่นน้ำปิ่งอ่ะ
<laughs>
โอ้ย ปิ่ง
ย่านกระปูกัดบ่
ดูนะ
ตัวทางเทิงนะผัดอัน ดำตั้งแต่ตอนไหนคือเขียวเลยสะ ตัวทางเทิงนะบ่ อ๋ออาทิตย์หนึ่งคือเขียวไวแถวนี้ <laughs> ประมาณ2 อาทิตย์นะคะ ตัวเขียวๆ อันนี้ก็เพิ่งดำเนาะ แดดจ้าขนาด นี่กล้องสะท้อน เดี๋ยวให้นี่เราไปเบิ่งเนาะ เดี๋ยวสาวไทยบูสิพาไปเบิ่งไห้นี่พี่น้อง ได้ประมาณ2 อาทิตย์ นี่ก็พ่อหว่านปุ๋ยแล้วพี่น้องเอ้ย นะคะ นี่ ปาติโท ปาติโทแซว แซวกบน้อยแลลุดๆ <laughs> นี่นะคะ ปาติโท อู กบน้อยหลายอีหลีเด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  เดซะ นี่ บรรยากาศ โอ้ บรรยากาศดีขนาดเนาะพี่น้อง สูดอากาศบริสุทธิ์ บ้านนอกคอกนาเฮา ยามมื้อแลงมากะเขียดก็ฮ้องแต๊ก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  ม่วน ปาดไฮ่เทิงน่ะ ไฮ่โตเขาเขียวน่ะ ลูกกบน่ะโตบักใหญ่ แล้วแล้วนะคะ เห็นบ่ เก่งบ่นี่ สี่คนไฮ่บักใหญ่
เขียดจึงแอะ เขียดจึงแอะตุ้ย
<laughs> แล้วเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้สาวไทยบูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ